ได้กี่หน่วยงานกี่หน่วยงานที่เข้ามา integrate ระบบครับ
ครับจากที่ท่านรองอธิบดีได้เรียนนะครับว่า37หน่วยงานที่ใช้อยู่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบของแต่ละที่เขามีอยู่แล้วลองนึกภาพแต่ละที่เนี่ยก็จะมี transaction ของตัวเองถูกไหมครับแล้วแต่ว่าเวลาส่งมาที่ส่วนกลางเนี่ยมันจะกลายเป็น document แล้วก็ส่งต่อเพราะว่าแต่ละระบบเนี่ยยังไม่ได้ synchronize กัน NSW เนี่ยเป็นแค่ตัวที่บูรณาการ synchronize data ทั้งหมดหมายความว่าเวลายื่นมาทีนึงเนี่ยอยู่ในระบบทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถจะส่งต่ออัตโนมัติได้เลยเพราะฉะนั้น ข้อดีคือมันลด ขั้นตอน อันที่สองคือลดความผิดพลาดเพราะตราบใดก็ตามถ้าออกเป็น document เนี่ยโอกาสหายโอกาสผิดพลาดมันก็มีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะป้องกันได้หลายอย่าง
เฉพาะ Custom เนี่ย120 ล้านต่อปี แล้วส่วนของ Gateway ที่ transaction ที่ผ่าน NSW ทั้งหมดที่ 37 หน่วยงานนะครับมันเท่าไหร่อะฮะ
คือณปัจจุบันเนี่ยครับที่เป็น transaction เนี่ยอยู่ที่120 ล้าน
120 ล้าน
ต่อปีนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า
ทั้ง
ไม่ได้เฉพาะแค่37หน่วยงานที่จะใช้ในอนาคตนะครับจะมีเพิ่มเติมอีกหลายหน่วยงานรวมถึงตัวที่เป็น business to business ด้วยที่เขาติดต่อกันเนี่ยอะไรก็ตามที่ต้องผ่านทางด้านของกรมศุลกากรเนี่ยมันจะลิงก์เข้ามาหมดเลยเราจะส่งทั้งหมดเลยโดยที่ ไม่ต้องไปทำกันเองคือรูปแบบฟอร์มเนี่ยเรามีให้หมดทุกอย่าง
ณวันนี้ 37 หน่วยงานนี่ยังเป็นที่เป็น relate กับทาง Custom ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เฉพาะที่เป็น relate กับทาง Custom เรายังไม่ได้
ใช่ครับ
provide ให้กับ
หน่วยงานรัฐอื่น
บริการหน่วยงานรัฐอื่นๆที่นอกเหนือจาก
ตรง
Custom ใช่ไหมครับ
อื่นๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อบังคับ
อืม
นะครับในการทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามาใช้ตรงนี้จะมีความสะดวกคล่องตัวเพราะว่าแต่อะไรก็ตามที่มีจุดที่ต้องมาแตะอยู่กับกรมศุลกากรเนี่ยนะครับ มันจะสะดวกและคล่องตัวมากกว่า
หมายความว่าผู้ประกอบการที่อยู่ในกรมศุลเองเนี่ยสามารถใช้ระบบนี้ได้โดยอัตโนมัติหรือว่าต้องติดต่อทาง
ใช้อัตโนมัติครับก็มีขั้นตอนสมัครปกตินะครับ
ผ่านเราหรือผ่านกรมศุล
มันไม่ได้เรียกว่าเป็นสมัครสมมติว่าท่านจะใช้บริการท่านก็กรอกข้อมูลเหมือนกับแบบฟอร์มปกติที่เวลาท่านมากรมศุลกากรท่านกรอกข้อมูลใช่ไหมอันนี้ก็กรอกอยู่บน web-based ทำระบบเข้าไปก็แจ้งเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเลขนำเข้าต่างๆเข้าไปเป็นแบบฟอร์มเพราะว่าเราเก็บ requirement แบบฟอร์มทั้งหมดของ37หน่วยงานอยู่แล้ว
ทีนี้เป็นต้องอะไรต้องทวนด้วย
นะครับเอามาว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยเวลาต้อง synchronize กันเนี่ย เวลาไปข้อมูลไปที่ไหนเนี่ยต้องการข้อมูลอะไรบ้าง มันไม่ได้หมายความว่ายกมาทั้งอันแล้วเวลาไปที่หน่วยงาน A ก็ไปทั้งหมด B ก็ไปทั้งหมดเพราะหน่วยงาน A กับ B อาจจะใช้แค่บางส่วนเรามีหน้าที่บูรณาการกรองตรงนี้ให้โดยดูจากแบบฟอร์มเดิมๆครับ
อืม